ก็น่ากลัวนะ
อ๋อ
อืม
นี่น่ารักไหม
ไหนน่ารักไหม ก็น่ารักนะ แต่น่ารักไม่เท่าเกลอ่ะ
น่ารัก
เกลน่ารักกว่าหรือเปล่า
ใช่คือน่ารักกว่า พี่สายฟ้าไม่น่ารักกว่า
อ๋อโอเค แล้วน้าพลอยอ่ะ
อาปาน่ารักกว่า
แล้วพี่กลับอ่ะ
เกล
พี่กลับน่ารักไหม
น่ารัก
อืม
น้องเกลชี้ถามการ์ตูนน่ารักมั้ย ไม่ถ่อมตัวแล้วเมื่อถูกถามกลับ "ใช่ เกลน่ารักกว่า" ใจฟูทุกครั้งที่ได้ดูคลิปจริงๆค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวคนเล็กของซุปตาสาวชมพู่อารยา กับน็อตวิศรุตที่มักจะมีโมเมนต์ออกมาตกแฟนๆให้หลงรักกันอยู่เสมอค่ะ อย่างล่าสุดค่ะทางด้านอินสตาแกรมของพลอยชวพร เพื่อนสนิทของชมพู่อารยา ก็ได้เผยคลิปขณะที่กำลังพูดคุยกับน้องเกลค่ะ โดยหนูน้อยได้ชี้ไปที่รูปการ์ตูนที่อยู่ข้างหน้า พร้อมกับตั้งคำถามว่า นี่น่ารักมั้ย ซึ่งน้าพลอยก็ได้ตอบว่า ก็น่ารักนะ แต่น่ารักไม่เท่าเกลอะ เกลน่ารักกว่าหรือเปล่า ซึ่งน้องเกลก็ได้ตอบกลับว่า ใช่ เกลน่ารักกว่า พี่สายฟ้าก็น่ารักกว่าน้าพลอยก็น่ารักกว่า พี่กับก็น่ารัก งานนี้ค่ะ นอกจากแฟนๆจะเข้ามากดไลค์กันสนั่นแล้ว ก็ยังบอกอีกด้วยว่า น้องเกลคุยเก่งมาก ฟังแล้วยิ้มตาม ในความช่างพูดช่างเจรจาสุดๆเลยจ้า
ก็น่ากลัวนะ
อ๋อ
อืม
นี่น่ารักไหม
ไหนน่ารักไหม ก็น่ารักนะ แต่น่ารักไม่เท่าเกลอ่ะ
น่ารัก
เกลน่ารักกว่าหรือเปล่า
ใช่คือน่ารักกว่า พี่สายฟ้าไม่น่ารักกว่า
อ๋อโอเค แล้วน้าพลอยอ่ะ
อาปาน่ารักกว่า
แล้วพี่กลับอ่ะ
เกล
พี่กลับน่ารักไหม
น่ารัก
อืม
ได้ไหมคะแกะได้ไหมคะ
วันใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส
อร่อยมากเมื่อกี้ที่แกะให้พี่หนึ่งอร่อยมากอะ
ของหนึ่งอ่ะ
พี่หนึ่งกินแล้ว
ของน้าพลอยไง
อร่อยมากเลย
น้าพลอยรออยู่
อันแกะไม่ได้มันยากมาก
อ๋อมันยากมากโอเค